สลามวาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่กระทะกันนะคะ วัตถุดิบเราก็มีเนาะ มีไข่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ นะคะ แล้วก็มีเนื้อตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ นี่ก็คือ แม่ย่าเอา มะเขือเทศลงไปก่อนนะคะ แม่ย่าใช้เนยนะคะ ใช้เนย ไม่เป็นไรนะคะ ทานกินเนยได้ดีค่ะ น้ำมันพืชก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่เขาจะใช้เนยกันเป็นหลักนะคะ กินไปเถอะค่ะ ของดีๆทั้งนั้น ค่ะ โปรตีนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อนะคะ เราก็เอาเนื้อลงไปนะคะ ค่ะ ใน เนื้อของแม่ย่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเนื้อตุ๋นเนาะค่ะ ที่บ้านเราเราก็ใช้เนื้ออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า FC แม่ย่าก็ เพราะว่าเขาก็บางคนเขาก็ไม่กินเนื้อวัวเนาะ ไม่กินเนื้อแพะ เราก็ใช้เนื้อหมูแทนได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เนื้อนี่แม่ย่าจะตุ๋นไว้นะคะ เวลาจะเอา มาทำกินเนี่ยแม่ย่าก็จะเอา ออกมานะคะ ตุ๋นใน ทีเยอะๆแล้วก็แพ็คเป็นถุงนะคะ ใส่ตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วมันสุกแล้วนะคะ แม่ย่าก่อนแม่ย่าจะเอามาทำแม่ย่าก็เอามาทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ ให้น้ำแข็งมันละลาย ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ นี่ค่ะ ไข่กระทะสามสหายนะคะ ไข่2 ฟองเนาะ มือข้างเดียวนะคะทุลักทุเลไม่ย่าลืมไปค่ะแม่ย่าลืม ตอกไข่ ไม่เป็นไรนะคะ ผงปรุงรสเราก็ใส่ผงที่เราชอบนะคะ ใส่พริกไทยแม่ย่าก็มีพริกไทยนะคะแล้วมีเกลือนะคะ มีเกลือ ผักเราโรยหน้าเราก็ใช้ผักชีต้นหอมได้นะคะ ค่ะ โรยเกลือเข้าไป ทำง่ายๆค่ะ ไข่กระทะของแม่ย่า แล้วแต่เราจะพลิกแพลงนะคะ แม่ย่าก็จะใส่ นะคะโรยพริกไทยดำไปหน่อยหนึ่ง เราก็เอาไข่นะคะ ไข่ ใส่ลงไป ค่ะ โรยพริกไทยนะคะ โรยเกลือนิดๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือไข่กระทะของเรานะคะ ถ้าเรา ชอบไข่เป็นแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราจะตีไข่ก็ได้ แต่แม่ย่าชอบเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ นี่คือ ไข่สามสหายของเรานะคะ ไข่กระทะของเรา พร้อมเสิร์ฟกับแตงกวานะคะ ผักสดที่เราหาได้นะคะ เนื้อเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ มะเขือเทศนี่แป๊บเดียวก็สุก มะเขือเทศนี่ก็รสชาติอร่อยนะคะ หวานหอม โอเคนะคะ ลองไปทำดูนะคะ นี่คือไข่กระทะของแม่ย่าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ